สวัสดีครับ คุยกันเรื่องมีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึง มีด บ้านๆมีดชนบทนะครับ เล่มนี้ ที่ต้องกล่าวถึง เห็นจะเป็นมีดธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าคุณภาพ ดี ผมก็เลย นำมากล่าวถึงนะ เอ่อ เล่มนี้ซื้อมาจาก อำเภอแจ้ห่ม ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ตีคำว่าแหนบดี ผมก็ถามคนขาย ที่เขาขายอยู่ริมถนนนะเนาะ เขาบอกว่าเป็นมีดแถบแถบ อำเภอ เอ้ยจำไม่ได้ แต่จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นมีดที่ตีมาจากจังหวัดเชียงราย เป็น ทีแรกผมตั้งใจจะซื้อมาทำเป็นมีดครัวนะ เพราะว่ามันมีความบางเนาะ มีใหญ่ มีความกว้าง แต่พอมารับคม ใช้งานได้สักพักหนึ่งก็ใช้มาเรื่อยๆแหละ ใส่ด้ามผมจะใส่ด้ามแบบนี้นะ จะใส่จะใส่ปลอกปลอกเหล็กให้มันยาวหน่อย ให้มันยาวประมาณสักเท่านี้เพื่อ ความทนทานนะ ด้ามนี้ผมจะทำด้ามด้วยไม้ไผ่นะ เพราะว่ามันเบานะครับ ผมชอบไม้ไผ่ ด้ามไม้ไผ่เนี่ย คือเปลี่ยนก็ง่าย เวลามันเสียหายชำรุดอะไรสามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ที่จะต้องมากล่าวถึงเพราะว่า เล่มนี้มีคุณภาพดี ผมเคยนำไปฟัน กอไผ่สีสุก แล้วก็เลาะเลาะแขนงตากอไผ่สีสุก ซึ่ง มีความแข็งมาก แข็งเลยแหละ ตาไผ่นี่ออกเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลแดง สี ที่มีความแข็งอ่ะ ผมก็เลาะเลาะมา แล้วก็ มาตรวจดูคม ฟันเลาะไปสักประมาณสามเล่ม สาม สามลำแหละไม้ไผ่อ่ะ แล้วมาตรวจดูคมปรากฏว่าคมไม่เสียหาย เล่มนี้นะครับ คมไม่เสียหาย ก็เลย คิดว่า มีคุณภาพ เป็นมีดที่มีคุณภาพ แล้ววันข้างหน้า ถ้าผมจะเปลี่ยนด้าม ผมจะเอาเขากวางมาใส่ อันนี้ผมก็ทำฝักไว้ ฝักก็ทำง่ายๆนะครับใช้ไม้ เนื้อ อ่อนมาทำนะครับ อันนี้ทดลองเอา สายสลิง ที่ใช้ตกปลาน่ะผมก็มาสานเป็น ปลอกห้าสวมรัดดูทำเล่นๆนะ อันนี้ก็ใช้ เหล็กแบนพับ มาทำ ก็เหมือนเดิมผูกเชือก รัดเอวสะพาย ได้ ถ้าให้เทียบกับ เล่มนี้ ที่ใช้งานมีด สาม เอ เล่มนี้สู้ไม่ได้ ถ้าคะแนนเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คะแนน แต่เล่มนี้ ผมให้ แปดคะแนนครึ่ง ในด้านการรักษาคม แล้วก็ชุบคม เป็นเหล็กแหนบ ตีจากเหล็กแหนบ ราคาผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซื้อที่อำเภอแจ้ห่มนะครับแต่ว่าพ่อค้าพ่อขายก็ ไปเอ่อ มาจากเชียงรายเป็นแหล่งตีจากเชียงรายแต่ไม่ทราบว่าตีที่ไหนแต่ตอกคำว่าตอกตาคำว่าแหนบดีไว้โอเคเลยเล่มนี้ ก็ นำเสนอกัน มีดพื้นบ้านที่มีคุณภาพอาจจะไม่สวยงามแต่ถ้าเราอยากจะ เพิ่มความสวยงามโดยที่เรา รู้ว่ามีดเล่มนี้ การชุบคมการรับคมหรือการใช้งานนี้มีคุณภาพดีเราก็สามารถทำฝักสวยๆได้อันนี้ผมก็ทำได้ตกแต่งได้ ใช้ผ้าลายผ้าอะไรมาเย็บใส่ใช้ใส่ลูกปัดก็ทำได้แบบต่างประเทศเขานะ ด้ามเราจะทำให้ใส่เป็นเขากวางหรือทำเป็นไม้อะไรสวยๆก็ใส่ได้ อันนี้ผมเน้นเป็นใช้งานผมก็เลยไม่ค่อยได้พิถีพิถันอะไรมาก ทำครัวได้ฟันไม้ได้เวลา สะพาย ติดเอว เหน็บ มัดติดผูกเอวไป ใช้งานได้ อันนี้คือ มีดที่เหมาะสมกับการใช้งาน แต่ถ้าเรา จะเพิ่มคุณค่า ให้มันสวยงามทำได้ครับออกแบบดีๆแล้วก็ทำได้ครับ นำเสนออีกเล่มหนึ่งนะวันนี้นะอ่า เล่มเมื่อก่อนเล่มนี้ผ่านไปนะครับ ก็เปรียบเทียบ กันชัดๆเลยครับมีดคุณภาพที่ดี อยู่ที่ใบมีด การรักษาคมมีด และความเหมาะสมของการใช้งาน ครับ สวัสดีครับ